ฮัลโหลเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้พามาดูภาพ เขื่อนแตกที่จีนนะครับทำให้น้ำท่วมหนักมากนะครับผมเนาะ อย่างที่เห็นในภาพนะครับน่าสงสารมากเนาะ ก็ทำไมมันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอย่างนี้เนาะทั้งโรคระบาดก็ จะตายอยู่แล้วนะครับผมยังภัยธรรมชาติอีกเนาะ น้ำท่วม เขื่อนแตกอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็สงสารแต่ คนที่เขาโดยสารรถไฟที่กำลัง ลงไปใต้ดินหรือเข้าอุโมงค์อะไรสักอย่างแล้วมัน เกิดตอน พอดีจังหวะที่เขื่อนแตกพอดีนะครับที่ เขารถไฟกำลังลงไปที่อุโมงค์ใต้ดินนะครับผม นี่ก็เป็นห้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะซัดเข้ามาอย่างที่เห็นนะครับผม เนาะกระจกนี่แตก เนี่ย นะครับรถเป็นปลากระป๋องนะครับลอยน้ำตุป่องตุป่องนะครับผม หนักหน่วงมากนะครับผม เนี่ยครับหนักสุดก็คือผู้โดยสารนะครับที่น่าสงสารมาติดอยู่ในรถไฟนะครับที่กำลังลง เข้าอุโมงค์ใต้ดินนะครับพอดี ติดคาอยู่นั่นนะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าได้รับการช่วยเหลือแล้วหรือยังก็ยังไม่ทราบได้นะครับก็คือ ช่วงจังหวะที่รถเข้ารถไฟเข้าอุโมงค์นี่ก็ช่วงเป็นช่วงที่เขื่อนแตกพอดีนะ ตามข่าวเขาบอกเนี่ยนะครับน่ากลัวจริงๆนะครับ ก็ หวังว่าให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม นี่ครับ น้ำแรงมากพัดเอาคนไปด้วยนะ นี่ครับ รถไฟใต้ดินหรือเปล่าเนาะก็ไม่รู้เนาะ เป็นรถไฟใต้ดิน เพราะน้ำท่วมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับ